พี่ก็ส่งสัญญาณเข้าไปข้างใน record แล้ว
ยังพี่เอิญประสาน
เออถามอยู่เนี่ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะลงมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ7-2นะครับ เดี๋ยวท่านนายกก็จะลงมาจากห้องทำงานนะครับที่ตึกไทยคู่ฟ้า
จักเปียกไปหมดแล้ว
ร้อนอบอ้าว วันนี้สื่อมากันเยอะมากนะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับมาเพื่อจะติดตามทำข่าวนี้นะครับถือว่าเป็น เหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยชูขึ้นไปเดี๋ยว ท่านนายกมาแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะก็ ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาล นะคะแล้วก็ ต่อจากนี้ ก็จะมี หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะ ชี้แจงนะคะ ก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะ บอกความตั้งใจ ที่แท้จริงนะคะว่า เรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกิน 100% ว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งประชาธิปไตยของเรา เพื่อ รักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคน เพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรา นะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะ ถูกใจและไม่ถูกใจใคร หลายๆคนนะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ นะคะว่า มันเป็นความ ตั้งใจ เป็นความพยายาม เกิน 100% นะคะที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลย นะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเอง ก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำแล้วทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ย ชี้แจง ให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ส่งกำลังใจ นะคะแล้วก็ต้อง ขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ 100% นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติ เต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านนายกจะทำคำชี้แจง เมื่อไหร่ครับท่าน ท่านนายกครับ ท่านนายกครับ
ท่านนายกก็ไม่ได้มีการตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่แถลงเสร็จก็กลับห้องทำงานไปเลยนะครับ
ไปดูเก็บของก่อนไป ไปดูเก็บของก่อน